สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำถ้วยใส่แคคตัสนะคะ เป็นรูปถ้วยทองนะคะ ใช้จาก พลาสติกเหลือใช้นะคะ คือขวดน้ำดื่ม มาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำขวด น้ำดื่มเหลือใช้นะคะ มาตัด มาตัดส่วนส่วนบนตรงนี้นะคะ ตรงแนวกระดาษนี้ แล้วก็ตัดส่วนก้นนะคะ ตรงอันสุดท้ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ก็จะได้ ชิ้นส่วนนี้ออกมานะคะ แล้วก็ ก้นก้นก็คือแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นก็นำไปเจาะด้วยความร้อนนะคะ ใช้ท่อเหล็ก ผิงกับไฟแล้วก็จี้เข้าไปนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ให้ปากขวดเข้าได้ หลังจากนั้นก็ เอา ปากขวดส่วนบนนี้เสียบเข้าไปนะคะ เสียบเข้าไป แล้วก็ ปิดฝา จะเจาะรูหรือไม่เจาะก็ได้นะคะ ถ้าไม่ถ้าเจาะรูน้ำก็ระบายได้ แต่ถ้าไม่เจาะรู แบบนี้นะคะ ก็คุมน้ำเอานะคะ ไม่ต้องลดเยอะ ก็จะได้เป็นกระถางแบบนี้นะคะ ตั้ง ตั้งได้ หลังจากนั้นก็ ทำ ขั้นตอนการปลูกนะคะ ก็มีดินปลูกแคคตัสผสมเองนะคะ ได้จากดินปลูกต้นไม้แล้วก็ทราย ทรายนี่นะคะ ขวดทราย ผสมเข้าไป สัดส่วนก็ หนึ่งต่อ สามนะคะ ดินสามส่วนทรายหนึ่งส่วน หลังจากนั้นก็จะมีปุ๋ย ละลายช้านะคะ กรวดโรยหน้า อาจจะเป็นหินสวยงามก็ได้นะคะ อันนี้เอาหินข้างบ้านไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วก็เตรียมพืชที่จะปลูก เป็นพวก กุหลาบหินนะคะ หรือเป็น แคคตัสที่เป็นหัวก็ได้นะคะ เตรียมไว้ให้พร้อม อันนี้คือมะพร้าวทะเลทรายนะคะ เตรียมไว้ให้พร้อม หลังจากนั้นก็เอากาบมะพร้าว ใส่แต่ละถ้วย ถ้วยละสองสามชิ้นนะคะ แล้วก็ ใส่ดิน ดินที่ผสมทรายแล้วนะคะ จำนวนก็พอเหมาะนะคะ ไม่ต้องเต็มมาก เพราะว่าเราจะโรยหินอีกที หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ออสโมโคสหรือปุ๋ยละลายช้า สิบเม็ด นะคะ หลังจากนั้นก็ คนปุ๋ยให้ไปอยู่ข้างล่าง แล้วก็เอาต้นไม้ที่จะปลูก มาเลยนะคะ สมมุติว่า จะปลูกเก๋งจีนนะคะ ก็เอาเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ เกลี่ยดินให้แน่น แล้วก็โรยหินสวยงามนะคะ อันนี้เป็นหินไม่ได้ซื้อ หินกรวด เพื่อกันความชื้น แล้วก็ให้ต้นแคคตัสตั้งทรงได้ ดีนะคะ หินจะช่วยประคอง ถ้าหินสวยงามก็จะทำให้ งามกว่านี้นะคะ หินสีขาวก็ได้ หรือที่เราซื้อมาสีต่างๆก็ได้นะคะ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หรือถ้าจะปลูก เดี๋ยวเราจะพยายามทำให้เสร็จหมดแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ต่อไปปลูกต้นที่สอง ทำให้ดูอีกหนึ่งกระถาง ใส่ปุ๋ย ออสโมโคสปุ๋ยละลายช้า สิบกว่าเม็ด แล้วก็ คลุกเคล้าลงไปข้างล่างนะคะ หลังจากนั้น จะปลูก อันนี้สับปะรดสีก็ได้นะคะ หลังจากนั้นถ้าโรยหินสีขาวนี่คงสวยมาก แต่อันนี้ไม่มีก็เลยเอาหินกรวด ธรรมดา ประดับให้สวยงามนะคะ ง่ายไหมคะ เสร็จแล้วเป็น กระถางถ้วยทอง นะคะ เราก็จะจัดเป็นถาด แบบนี้นะคะ อ้าว เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วจ้ากระถางจากขวดน้ำ กระถางถ้วยทอง ใช้ปลูกต้นไม้ได้หลากหลายชนิด แล้วแต่เราจะปลูกนะคะ อันนี้ก็ เออ ต้นอะไรเอ่ย สับปะรดสีนะคะ สับปะรดสี สวยงามไหมคะ ปลูกเป็นคู่จะสวยงามนะคะ ต่อไปแถวนี้ก็มะพร้าวทะเลทรายนะคะ แล้วก็ขนแมว อันนี้ตุ๊กตาญี่ปุ่น นี่นะคะ อันนี้เก๋งจีน บริเวณนี้ก็กุหลาบหิน พันธุ์ต่างๆนะคะ ทุกอันเป็นถ้วยทองหมดเลยนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายสวยงาม ได้มีกิจกรรมเล่นยามว่างนะคะ ลองทำดูนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ